Oh, oh, oh. oh, Nào trời à. oh, ok, ok, ôi the... oh, hey, à. oh, right. oh, ok, mà, ok, ok, đi ok, oh, ok, đi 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 Ôi, ok, แม่จะโยกอีใ okay. ห้ไม่จะทำงานไหมไหมคะวันนี้ยังอยู่ในเรื่องยางอยู่ในเร่องเหรอคะแม่ทำงานก่อนได้ไหมคะคนเก่งแม่ทำงานก่อนได้ไหมคะแม่ทำงานก่อนมาลูกค่ะลุกซิไม่ทำงานก่อนไปแม่ทำงานก่อนแม่ทำงานก่อนเหรอคะ หนจะนั่งเก้าอี้แม่ก็จะให้หนูนั่งไงไม่ต้องทำแล้วงานน่ะแม่ทำงานแป้นหนึ่งให้แม่ทำงานแป๊บหนึ่งครับให้แม่ทำงานแป้นม่ทางานแนึง เอาสิแม่ทำงานกอล์ฟหนูมาแปะแม่แม่ทำงานได้ยังไงเอาเอาสิลูกแล้วแม่จะทำงานยังไงหนูแปะอย่างเงี้ยนั่งเอาดั้งนั่งนั่งโอเคนั่งล้มล้มล้มโรบขยับขยับนั่งในล่มโอ้ยขยับนั่งในล่มโอเค อะไรนะลูกแม่ก็รักหนูแหละโอ้โหหมาของแม่ให้แม่ทำงานก่อนเดี๋ยวมีดาปิดขางให้แม่ทำงานกดสิค่ะลูกไปไปนั่งในอ่าอในอ่ึงนีง้ หนูหนูไปหนูไปนอนห่างๆแม่ได้ไหมลูก แม่หน้าทำงานไม่ถนัดเลยอ่ะเอออู <c oughs> อ้กจะให้แม่กดอะไรตลอดเวลาแล้วลูกก็โอ๊ยไม่ต้องทำเล้างานอะ่ะ <c oughs> เลี้ยงลูกไปโอเคโอเคอ๋อ โอเคโ o ้ยไอ้ฉันรัมต่ฉันอยากงนไปไปนั่งก่อนม่มาเงฟอนะลูแม่แม่ทำงานก่อนเออไปไปเออไป ไปไปเล่นคนเดียวก่อนปะ